สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มีต่อขนมโตเกียวของไทยครับหลังจากที่พวกเขานั้นได้รับชมคลิปจากช่องซูนฟิล์มที่เขาได้ถ่ายทำคลิปการทำขนมโตเกียวในประเทศไทยเอาไว้ซึ่งตอนนี้มียอดวิวกว่า 22 ล้านวิวเข้าไปแล้วนะครับและถ้าหากเพื่อนๆอยากดูคลิปดังกล่าวนั้นก็สามารถรับชมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับโดยขนมโตเกียวนั้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นขนมไทยอีกชนิดหนึ่งครับที่มีความคล้ายกันกับโดรายากิของญี่ปุ่นคือเป็นแป้งแพนเค้กชิ้นบางๆฮะที่ทำให้ร้อนบนเตาขนาดเล็กที่มีหน้าเตาแบนราบครับแล้วก็ม้วนห่อไส้ซึ่งไส้นั้นก็มีหลากหลายไส้ครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกไส้ไข่นกกระทาครับไส้ครีมรสหวานต่างๆรวมถึงอาจจะมีไส้พิเศษในบางร้านครับเช่นไส้ชีสบิ๊กไบต์ไก่ยอหรือว่าไส้แซลมอนก็มีนะฮะส่วนที่มาของขนมโตเกียวนั้นนะครับจากข้อมูลในวิกิพีเดียนั้นระบุว่าไม่เป็นที่แน่นอนบ้างก็ว่ามาจากขนมยัตสึฮาชิของญี่ปุ่นบ้างก็ว่ามาจากขนมโดรายากิของญี่ปุ่นเช่นกันบางคนก็บอกว่ามาจากการที่ผู้ขายนั้นละเลงแป้งแล้วบีบแป้งเป็นเส้นคล้ายตัวอักษรของญี่ปุ่นด้านข้างก่อนที่จะม้วนแป้งแต่ที่มาที่น่าเชื่อถือกันมากที่สุดนั้นเขาบอกว่าในราวพ.ศ. 2510 ที่ห้างสินค้าไทย ไดมารูครับซึ่งเป็นกิจการห้างสรรพสินค้าของญี่ปุ่นนั้นได้มาเปิดดำเนินกิจการครั้งแรกในประเทศไทยที่ย่านราชประสงค์ครับห้างนี้เป็นที่นิยมมากเพราะเป็นสถานที่แห่งแรกในประเทศไทยที่มีบันไดเลื่อนครับแล้วก็เครื่องปรับอากาศเชื่อว่าจุดกำเนิดของขนมโตเกียวมาจากการที่มีผู้ขายอยู่ในห้างแห่งนี้ครับโดยดัดแปลงมาจากขนมโดรายากิของญี่ปุ่นแล้วตั้งชื่อขนมของตนเองที่ทำขึ้นใหม่นี้ว่าขนมโตเกียวซึ่งชื่อขนมนี้ครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นอย่างมหานครโตเกียวนะครับโดยปัจจุบันครับเราสามารถพบเห็นขนมโตเกียวนั้นมีขายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยแทบทุกจังหวัดเลยนะครับซึ่งสามารถหารับประทานได้และจากคลิปนะครับที่ผมได้กล่าวไปเมื่อข้างต้นนี้เองครับก็ทำให้มีชาวต่างชาตินั้นมาคอมเมนต์เอาไว้หลายท่านเลยทีเดียวครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้นเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกเขาเก่งมากและทำขนมนี้ออกมาเหมือนกับว่ามันเป็นงานศิลปะ ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่าขนมนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้รู้แต่ว่ามันน่าอร่อยและสวยงามมากฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยเพื่อที่จะกินขนมนี้พร้อมด้วยเหตุผลอื่นๆในการมาที่นี่ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับฉันสามารถดูการทำขนมนี้ได้เป็นเวลานานโดยไม่เบื่อเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่าเมื่อครั้งที่ฉันมีโอกาสเรียนที่ประเทศไทยฉันกินขนมนี้ทุกวันหลังเลิกเรียนคนไทยพวกเขาน่าทึ่งมากฉันรักประเทศไทย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆว่า ขนมนี้สวยงามน่ารับประทานมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ด้วยรูปร่างและขั้นตอนการทำขนมนี้ ฉันเชื่อว่ามันจะเป็นที่นิยมในประเทศญี่ปุ่นแน่นอน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ จากการที่ฉันได้ดูคลิปการทำขนม มันทำให้ฉันอยากรู้อย่างมากว่าใช้ส่วนผสมอะไรบ้างในการทำขนมนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขนมนี้เป็นอะไรที่น่ารักมาก และฉันอยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ มันสวยงามมากและดูเป็นงานศิลปะมากกว่าเป็นขนม ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ขนมนี้ของประเทศไทยดูน่าอร่อยมาก ฉันอยากจะให้บอกอัตราส่วนผสมเป็นภาษาสเปน คอมเมนต์ต่อมาครับ มันดูยอดเยี่ยมน่ากินและสวยงามมาก ฉันอยากจะลองกินทุกรสชาติที่เขาทำในคลิปนี้ ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า เห็นแล้วอดน้ำลายไหลไม่ได้ นอกจากนี้ฉันอยากดูวิธีการกินขนมว่าพวกเขานั้นกินมันอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันชอบมาก หากได้กินคงจะมีความสุขมากแน่ๆเลย ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่า นี่เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง และเป็นเหตุผลที่ฉันรักประเทศไทย แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกหิวมาก เพราะขนมนี้มันดูน่าอร่อย คอมเมนต์ต่อมาครับ ขนมนี้เปรียบเสมือนผลงานศิลปะชิ้นเอก ฉันอยากจะลองกินมันสักครั้ง คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทย และอยากจะลองกินขนมที่สวยงามนี้ รวมถึงลองกินไอศครีมไทยทุกอย่างที่มี ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ฉันชอบเครปเหล่านี้และรูปร่างของมัน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ วิดีโอนี้ทำให้ฉันหิวมาก ฉันหวังว่าฉันจะสามารถวาร์ปไปที่นั่น และอาศัยอยู่ใกล้ๆ เพื่อที่จะได้มีขนมนี้กินตลอดเวลา และตอนนี้การล็อกดาวน์ก็ได้เริ่มคลี่คลายแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันไม่รู้ว่าฉันกำลังดูอะไรอยู่ แต่สิ่งที่เห็นนั้นมันเป็นศิลปะที่กินได้ และตอนนี้ฉันก็น้ำลายไหล คอมเมนต์ต่อมาครับ แพนเค้กไทยอร่อยมาก ส่วนใหญ่ฉันกินที่ใส่กล้วยและซอสต่างๆ ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า สักวันฉันจะต้องกินขนมนี้ที่ประเทศไทยให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ การได้เรียนรู้วัฒนธรรมการทำอาหารของประเทศอื่นๆ ทำให้ฉันมีความสุข คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ อาหารนี้มีความคล้ายกันกับโดซ่า แต่ไม่เหมือนกันเพราะพวกเขาไม่ใส่มาซาล่า เพราะมันนั้นไม่ได้มีรสชาติที่ดีสำหรับชาวต่างชาติเสมอไป ซึ่งคนไทยเรียกขนมนี้ว่าโตเกียว เพราะมีขายครั้งแรกในห้างสรรพสินค้าญี่ปุ่นชื่อไทย ไดมารู คอมเมนต์ต่อมาครับ เทคนิคการทำขนมนี้น่าทึ่งมาก นี่คือผลงานศิลปะไม่ใช่อาหาร ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่า เป็นคลิปที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา ด้วยความเคารพจากเม็กซิโก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันมายืนยันอีกเสียงว่าอาหารไทยนั้นอร่อยมาก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะมีโอกาสไปที่ประเทศไทย และชิมอาหารของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยมีอาหารและขนมที่ดีที่สุด ฉันชอบมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ อาหารนี้ดูดีมาก มันคงกรอบและอร่อย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ พวกเขาทำขนมได้สวยงามมาก มันสามารถเป็นขนมที่นิยมในประเทศญี่ปุ่นได้เลย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ จริงๆ แล้วขนมที่คล้ายๆแบบนี้เป็นอาหารเช้าทุกวันสำหรับฉันจากอินเดีย คอมเมนต์ต่อมาครับ น่ากินมาก อยากกินดูสักครั้งจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยไปประเทศไทยถึง 5 ครั้ง แต่ยังไม่เคยเห็นขนมแบบนี้เลยสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ช่างเป็นพายที่สวยงาม ฉันอยากจะกัดมันจริงๆ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ขนมนี้คล้ายกับขนมวัฟเฟิลหรือเปล่า เพราะเหมือนว่าฉันเห็นไอศครีมและสตรอเบอรี่บนขนมนั่น คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยากจะกินแพนเค้กแบบนี้จัง เพราะมันดูอร่อยและสะอาด คอมเมนต์ต่อมาครับ ไข่นกกระทาใบเล็กๆนั้นดูสวยงามและเป็นเอกลักษณ์มาก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า หลังจากโรคระบาดจบลง ฉันจะไปเที่ยวที่ประเทศไทย ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า มันดูสวยงามก็จริง แต่มันเหมือนว่าจะไม่สะดวกเวลาที่เราจะกิน เพราะมีรูที่ด้านล่าง ซึ่งมันจะทำให้ไส้ของขนมทั้งหมด กองอยู่ที่ก้นถุงหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ การทำขนมนี้ดูถูกสุขอนามัยมากกว่าที่อินเดีย มันดูน่าอร่อยและปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมาครับ คนไทยนั้นมีความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่ดีในการทำขนม ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ที่ประเทศไทยเรียกขนมนี้ว่าขนมโตเกียว ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันชอบกินมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ขนมนี้ดูดีสุดๆไปเลย ฉันขอส่วนประกอบและสูตรการทำขนมนี้ได้หรือไม่ เพราะตอนนี้คุณทำให้พวกเราทุกคนหิวมาก ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ขนมนี้สามารถเป็นที่นิยมในฮาราจูกุได้เหมือนกับไอศครีมโรล มันสวยงามและเปล่งประกายมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ คนไทยเรียกขนมนี้ว่าขนมโตเกียว และฉันมั่นใจ 100% ว่ามันไม่เหมือนกับโดซ่าจากอินเดีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว ฉันหวังว่าจะได้ไปที่ประเทศไทยสักวันหนึ่งหลังจากที่โคโรนาไวรัสหายไปอย่างสมบูรณ์ และอยากจะกินมันจริงๆ มันน่าดึงดูดและน่าอร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นการทำอาหารที่ดูดีและฉันโชคดีที่ได้มีโอกาสลองกินแล้ว ซึ่งมันอร่อยมากๆ แล้วก็มาที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ ถึงจะไม่รู้ว่าอาหารไทยนี้คืออะไร แต่วิธีที่เชฟทำนั้นน่าดึงดูดและสะดุดตาจากเวียดนาม ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มีต่อขนมโตเกียวของไทยครับที่วันนี้เราได้แปลแล้วก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจครับปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ